ทรงผมมีผลต่อใบหน้าดูวิธีการตัดทรงผมเท่ๆแบบนี้ครับ
มา
เริ่มต้นผมก็จะจัดการด้านบนก่อนรีดน้ำให้ชุ่มๆไปเลย เริ่มจากกำหนดความสั้นความยาวที่ด้านหน้าก่อนนะครับ อันนี้ก็คุยกับนายแบบไว้แล้วนะครับ ว่าจะเอาความสั้นความยาวระดับไหน เริ่มจากใช้หวีใหญ่ดึงผมลงมาแล้วใช้ปัตเตอร์เลียนปาดออกเลย ต่อไปก็ตัดด้านบน ยกขึ้นแล้วก็ปาดออก เอาเส้นด้านหน้าเป็นเกณฑ์เลยนะครับ ยกขึ้นตรงๆในมุม เก้าสิบ องศาไปเลยครับ เริ่มจากตัดด้านหน้าไล่ไปถึงด้านหลังครับ แล้วก็ยกมุม สี่สิบห้า องศาเพื่อตัดด้านข้าง เอาตรงกลางเป็นเกณฑ์เลยนะครับทำเหมือนกันทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาผมก็จะเก็บรายละเอียดด้านบนโดยวิธีจับช่อแล้วก็ยกขึ้นตัดแบบนี้ครับ ตรงกลางก็ยก เก้าสิบ องศานะครับ ส่วนฝั่งซ้ายฝั่งขวาเราก็ยก สี่สิบห้า องศาเหมือนเดิม ปลายส่วนไหนที่ยังโผล่อยู่เราก็ตัดออกให้หมดเลย ต่อไปใช้ฟันรองเบอร์สองตัดด้านข้างครับ ทรงนี้จะไม่เอาขาวจะไล่เงาขึ้นไปครับ ขอบทรงผมจะเอาประมาณกลางไปถึงสูงเลย ไถขึ้นไปตรงๆเลยนะฮะ ไถไล่ระดับไปเรื่อยๆรอบหัวเลยเอาขอบทรงด้านบนเป็นเกณฑ์นะครับไถขึ้นไปตรงๆ เราจะเอาขอบทรงระดับไหนแล้วก็หวีกักได้แบบนี้ครับ ทำแบบนี้วนไปเลยครับ เริ่มจากฝั่งซ้ายไปหาฝั่งขวา หรือใครถนัดฝั่งขวาวนมาหาฝั่งซ้ายก็ได้เช่นกันครับ ต่อไปก็เปลี่ยนฟันรองเป็น หนึ่งจุดห้า ไถต่ำลงมากว่าเบอร์สองประมาณครึ่งหนึ่งครับ ทำแบบนี้วนรอบหัวเช่นกันครับ ไปก็จะไล่ระดับลงมา ใช้ฟันรองเบอร์หนึ่งครับ ให้ไถต่ำลงมากว่าเบอร์ หนึ่งจุดห้า ครับ เพื่อเชื่อมกันระหว่างเบอร์หนึ่งกับเบอร์ หนึ่งจุดห้า ให้ไถแบบนี้วนรอบหัวเลยครับขั้นตอนต่อไปผมก็จะใช้ตัวปัตเตอร์เลียนกันคอมากันจรด้านหน้า กันโค้งขึ้นไปให้เป็นลักษณะรูปสระอาครับ มุมหน้าผากตรงนี้ก็จะทำเป็นมุมแหลมเลยนะครับ บริเวณบนใบหูกันโค้งไปหาด้านหลัง ส่วนด้านหลังก็โค้งมาหาด้านหน้าให้ชนกันพอดีเลยครับ หลังบริเวณใบหูเราก็โค้งนิดนึง แล้วก็ทำเป็นเส้นตรงลงไปให้เชื่อมกับท้ายทอยเลยครับ ด้านหลังท้ายทอยก็จะไม่กันนะครับ
ผมก็จะใช้วิธีตวัดปัตเตอร์เลียนขึ้นแบบนี้เลยครับ
จะไล่เป็นขาวนวลกลืนขึ้นไปครับ ขั้นตอนต่อไปใช้ฟันรองเบอร์ ศูนย์จุดห้า ตวัดในส่วนท้ายทอย เป็นขาวนวลเกินขึ้นไป ผมก็จะใช้งานร่วมกันกับแปรงปัดเศษตัวนี้ครับ ตวัดขึ้นไปแล้วก็ปัดแบบนี้ ทำสลับกันไปมาเลยนะครับ มีเศษผมตรงไหนก็รีบปัดออกเลย งานเราก็จะดูง่ายขึ้นครับ ในส่วนบริเวณจรผมก็จะใช้ ศูนย์จุดห้า ตวัดขึ้นไล่เงาขึ้นแบบนี้เหมือนกันเลย วัดแล้วก็ใช้แปรงตัวเล็กนะครับ ปัดทำความสะอาดไปด้วย ขั้นตอนต่อไปเลยครับ จะเพิ่มความผิวของผมด้านบนนะครับ โดยการใช้กรรไกรสับปลายผมครับ ผมใช้เป็นกรรไกรคู่เลยนะฮะ ตัดปลายผมแล้วก็สับบางไปพร้อมกันเลยครับ ตรงไหนความสั้นไม่พอดีเราก็ใช้กรรไกรตัดตัดซ้ำได้อีกครับ หรืออยากจะใช้ฟันปลาลงลึกกว่านั้นเราก็สลับเป็นฟันปลาสับได้ จุดที่หนาอยู่เราก็ซ้ำได้ครับทำแบบนี้เหมือนกันวนรอบหัวไปเลยครับ จะวนจากขวาไปซ้ายหรือวนจากซ้ายไปขวาก็ได้เหมือนกันนะครับ เมื่อซอยด้านข้างเสร็จแล้ว ผมก็จะซอยด้านบนให้ผิวกว่านี้อีก ด้วยวิธีการใช้หวียกขึ้นแล้วก็สับปลาย ซอยด้านบนซอยทั่วหัวไปทั่วแล้ว เราก็จะไปดูผลงานที่เสร็จเรียบร้อย นี่คือภาพก่อนตัดก็จะเป็นแบบนี้ ตัดเสร็จก็ขอหวีเซ็ตให้เข้าทรงก่อนเรียบร้อยไปดูกันเลย
เสร็จเรียบ
นายแบบของเราก็ดูเท่ไม่เบาเลย กับเทคนิคการตัดที่ผมนำมาแชร์ หวังว่าจะมีประโยชน์ใหม่ที่กำลังเรียนรู้วิธีการตัดผมอยู่กด
ช่าง ก็
save ไว้ดูซ้ำได้อีกครับ ถ้าชอบเทคนิคดีๆแบบนี้กดติดตามช่องนพดีไซน์ไว้เลยครับ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์แชร์ได้เลย ส่วนคนที่สนใจอุปกรณ์ที่ผมใช้ตัดผมให้ดู
ก็บอก
ฉีดน้ำปัตเตอร์เลียนตัดผมกับหวีใหญ่ปัดเศษผมตัวเล็ก
แปรง
ปัตเตอร์เลียนกันขอบกรรไกรตัดผมซอยผม พร้อมกับหวีซอยอุปกรณ์ที่พูดมาทั้งหมดนี้ก็ใช้อยู่ที่ร้าน
ผม
มีคนสนใจผมก็แปะลิงก์ตะกร้าไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เข้าไปกดสั่งซื้อกันได้เลยครับผม